แต่ว่าหมอที่ทำต้อหิน
จิ๋วด้วยครับ
หนูก็
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดือนหน้าหมอนัดอีกมีนา ก็จะถามหมอว่าถ้าเกิดมันต้องเป็นเคสที่ต้องแบบผ่าตัดเพิ่ม จะยังไง
ใครเป็นไร
ที่นัดน้ำแข็งซื้อมาให้อ่ะ
ศึกษาให้ดีๆก่อนว่า
ใครเป็นไร
อ่า
เป็นไร ต้อ
ต้ออะไร
ต้อที่ตา
ต้อที่ตาเหรอ ที่ตาเหรอ
ทำเลสิกมาไง
อ๋อ
แล้วเสร็จแล้วก็เลยเป็นต้อ
เฮ้ยไปทำเลสิกที่ไหนอ่ะทำไมถึงเป็นต้อ
ต้ออะไรต้อกระจก
ต้องหยอด
ไปหยอดไอ้สเตียรอยด์
อุ้ยอันตราย ที่ไหนอ่ะ
แล้วมันไม่หยอดไม่ได้เหรอ
เฮ้ยกูหยอดน้ำตาเทียมเป็นไรเปล่า
ว่าทำไมต้องหยอดสเตียรอยด์อ่ะไม่เข้าใจใครแนะนำให้หยอด
ไม่แบบไม่เป็นไรสเตียรอยด์มันสเตียรอยด์มันแรง
หมอ คือพี่ไม่รู้ว่าตัวพี่ไม่รู้มันคือสเตียรอยด์หมอแค่สั่งว่าให้หยอดเพื่อให้เลนส์ตาเนี่ยประกบ
เพราะว่าเขาหยอด
ประกบเข้ากัน
แล้วทุกคนก็ต้องหยอดแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
ทุกคนหยอดแค่อาทิตย์เดียว
อ๋อแต่พี่ต้าหยอดตลอด
ไปนกไปนกในสนามหนึ่งไป
แต่หนูว่าหยอดไปสักสามเดือน
นกในสนามหนึ่ง
โอ้ยไม่หยอดนานแล้ว
เพราะว่ามันไม่เลน
เดี๋ยว
เข้า
เลนตามันไม่เข้าที่ หมอแต่หนูก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่หยอด
ไม่ไอเลนตามไม่เข้าที่นี่พี่พี่บอกหรือว่าหมอเป็นคนบอก
หมอเขาตรวจ
อ๋อเหรอ
เอาแล้วอย่างนี้เอ่อสาเหตุมันมาจากตัวสเตียรอยด์แล้ว เขาให้มาสามเดือนสี่เดือนน่ะเขาไม่รู้เลยว่ามันจะมีผลอะไรกับตาเราหรือเปล่า
เขาต้องรู้อยู่แล้วแต่เขาไม่คิดแต่ตอนระหว่างที่หยอดอะหนูบอกเขาว่าหนูไม่เห็น ตัวหนังสือตัวใหญ่มากหนูไม่เห็น มาตีแบตหนูก็บอกว่า
ไม่ชัด
ไม่ชัดไม่เคลียร์เขาบอกเดี๋ยวหยอดไปก่อนนะเดี๋ยวมาจะดูให้
แล้วเคลียร์ไหมเวลาหยอดแล้ว
มันค่อยๆมันไม่เคลียร์จนกระทั่งหยุดหยอด
กดหนึ่งกดหนึ่งตีได้นะครับ
เริ่มถึงเริ่มเคลียร์
ไม่มีคน
นี่ไงพี่เบิร์ดเนี่ยเนี่ยเนี่ย
พี่หมูตีไหมพี่นัทตีไหม
แดงพี่วัด
พี่เบิร์ดไปตีพี่วัดไป พี่ตาไอพี่แดงลงไป
ไม่ลงไม่ได้เดี๋ยวสอนนะ
หมอ
พี่ตาลงไป
หมอเฉพาะทางอะบอกว่าหยุด
สอนคอร์ดไหน
กดสี่
หยอด พอหยุดหยอดปุ๊บ มันค่อยๆกลับมาดี
ลบอีกมาหนึ่งแล้ว
จนตอนนี้ตาค่าสายตาสั้นอะ
นกเขตพี่แดงเจอนกเขตกับโจ้
มันเป็นศูนย์เป็นลบ
โจ้นี่คือใครวะ
คือเห็นชัดเลย
พ่อไอ้สตังค์ป่ะ
น่าจะ
ไอ้สูงสูง
แต่
แต่
ผอมๆมันนะ
เพราะว่าสายตาสั้นกับสายตายาว
ใช่ไหมผมก็ไม่รู้ไง
ต้องอยู่ทีมไมเวย์ไม่ใช่นะ
สั้นมากอ่ะ
ไม่ใช่แต่ว่าเขาเขาคงมาแหละเป็นเพื่อนเขาเป็นเพื่อน
แล้วเป็นศูนย์เลยสุดยอดเลยนะ
เป็นศูนย์หรือว่าเหลือลบเจ็ดห้า
ที่นนท์ไง ถ้าจะถ้าใช่คนนั้นอ่ะ
โอเคมากอ่ะ
ตอนนี้คือเห็น
ที่เขาหาว่าลุงแดงตีแบตไม่เป็นอ่ะ
แต่ไอ้มุมตาตรงเนี้ย
ตอนที่ไปตีกับใหญ่ยังไง
โหยานมากครับนี่
เพราะว่า
เออ
แล้วก็เจกับเบลล่าพี่แดงเจอ
ต้อหินนั่นแหละ
ใครไม่รู้จักวะ
เขา
เดี๋ยวก็หาย
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เจอไอ้สันกับไอ้ต้นต้นมาตินไอ้สันกับไอ้ต้นมาติน
มันไม่ได้หายขาดแต่ว่ามันค่อยรักษาแหละเพราะเราเพิ่งเริ่มเป็น
ต้นมาตินไหนวะ
ไอ้ต้นมาตินไอ้ต้นที่เล่นกีตาร์ไง
ที่มีตอนนั้นก็ หลายหลายปีก่อนนั้นอยู่แบงค์ที่คนหนึ่งก็เป็นต้อหินอ่ะ
อ๋อแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ต้นคู่ออฟเหรอ
ไม่ใช่
ไอ้ไอ้ต้นกีตาร์
ต้นคู่สัน
ก็มันก็หยอด
เป็นแข็งเนี่ยเหรอ
สันเพื่อนเทพ
ตาแล้วก็ต้องใช้ชีวิต
รู้จักสันรู้จัก
ไปนะ
คือก็หวังว่ามันจะ
มันไป ที่สันสมุทรเนี่ยพี่ยังไม่ไปเลย
มันไปพร้อมพี่นินไง
หวังว่ามันจะดี
ต้ออะไรต้อหิน
มันไปพร้อมพี่นิน
ลุงแดงคู่ใครนะ
คู่อีต่องไงตีได้อยู่
อ๋อ ตีได้อยู่
คู่นี้ตีได้อยู่
หยุดดูหนัง
แล้วก็นกนกไวเดย์กับไอ้
เล่นมือถือ
หยุดไม่ได้หรอก
นี่ นั่นแหละแค่นั้นแหละ
เลยนกไอ้นกเขตคู่ใครนะคุณโจ้
ก็ช่วยได้
นกเขตคู่คน
อ๋อ
ไม่เป็นไรหรอกต้อรักษาได้
ที่ชื่อโจ
ไม่เป็นไรหรอกอ่ะโอเคสบาย
โจ้อะโจ้นกเขตโจ้เจอ
จะไปกังวลมาก
คู่นกเขต
อายุเท่าไหร่แล้ว
ไม่รู้แต่ว่ามันจับมาอย่างนี้นะแต่ไม่รู้
เพิ่งห้าเอ็ด
แล้ว
มันขาด
อะดิ
นินนิน
หรือ
ได้ดิบอกเรา
คู่ใคร
มีคู่เฟิร์สทีมมุมบนสุด
ว่าอะไรนะ
เออ
ถ้าบอกแค่มันร้ายแรงมาก
แล้วใหญ่อ่ะ
ผมคุยเป้ทีม
เป็นอะไรของกูอะ ก็
ก็จิตใจ
ก็เข้าอาทิตย์ดิ
ที่จริงมีของคู่เป้ก็น่าจะกิน
ร้ายแรงเลย
เออแล้วนาง
นะ
คือกลุ่มกลาง
ฉันฟังแต่ฉันก็กลัวมันไม่ใช่ขนาดนั้นหรอกกินกินเอแคร์บอกใจไหม
เลิกกินแล้วเลิกเลิกเลิก
เกิดแก่เจ็บ
กินได้แค่บอกใจอ๋อนี่คือแบบเครียดขนาดนั้นเลยเหรอ
เออเครียดกันมากเลยอ่ะชุดนี้ไม่รู้เป็นไร
ไม่เครียดเลย
เสีย
ใหญ่
ถ้าเอาเอาตังค์มาห้าร้อยหายเครียด
ชื่อ เสียชื่อแม่ชีหมด
นี่ใหญ่เขาก็ยิ่งเครียดอยู่นะช่วงเนี้ย
เรื่องอะไรแฟนทิ้ง
เขาจะไปเรียนหมอนวดแล้ว
ทำไมอ่ะ
เขา
จะไปเรียนนวด
ไว้ไปนวดนู่นเขา
นวดใคร
ตอนหนึ่งว่าง
นวดแฟนเขา
มีแฟนด้วยหน้าอย่างเงี้ย
เออ
ใครอ่ะ
หารายได้พิเศษ
เปล่า
ตอนหนึ่งว่าง
ไม่ได้พี่แดง
จะไปรับ
ใครจะไป
มันถ้ามันจะ
จ็อบแล้ว
บ้างก่อนหนึ่ง
มีแฟนอ่ะมันต้องมาผ่านนะกับพี่หมูก่อน
เขาเลือกแล้วเขาบอก
ใคร
คนนี้เขาเลือกแล้ว
นวดเป็นใช่ไหม
เปล่าไม่ผมจะไปเรียนเพื่อมานวดให้ปู่
นี่ไง บอกได้จริง
ปู่ก็นวดนวดไปนวดเบาๆ
จริงอะไรนะกินอะไรนะ
มาจากไหนอ่ะ
พี่ตุ้ยเขาซื้อมา
ใครนะ
นวดเบาๆได้ นวดเออ
ยก
ขา
ได้
ยืดขามาแล้วนวดเท้า
แฟนเป็นคนจีนกับ
ดึงข้อนี้นิดนึง
ต้องไปรอเรียนรอรอเรียน นวดไปเรื่อยๆ
ก็นวดตอนนี้ก็นวดอยู่
ปู่ไปนวดไหม
นะ
ก็พา
ปู่เขาไม่ค่อยนวด
พาแฟนไปนวดนี่
ใครอ่ะ แม่พี่
พาแฟนไปนวด ไอ้ปลาไง
แดงเชียร์จริงไหม
เนี่ยเขาบอกผมเองเขาชอบใหญ่อ่ะ
มันมันจะมาตีหรือเปล่า
เออ พูดเนี่ย
เฮ้ยพี่
ลุงแดงอย่าพูด
ผมสาบานเลย
พี่
บอกอะไร
พี่ พี่แดง
ชอบแบบไหน
เขาบอกผมมาตั้งนานแล้ว
ชอบแบบไหน
มีกล้องนะเนี่ย
ชอบแบบไหน
ชอบแบบสามีภรรยาเลย แค่นั้นมันไม่ พูดออกก็รับผม
ให้ลุงแดงช่วยเหรอ
ไม่ใช่สูตรของความจริงแต่มันเท่าไหร่อะไรเป็นยังไงชอบสีอะไร
นานยังนานแล้วมั้งตอนนี้
แต่ต้องเป็นสามีแห่งชาติแน่
ตอนนี้อ่ะตอนนี้เขาจะเขาพยายามไปว่า ชอบคน
ก็
ใช่เขาเข้าใจ ก็ดูเดี๋ยวตอนนี้ ก็จะ
ใหญ่ก็ไม่ดูด้วย
ว่างก็จะไป
ใหญ่ก็ไม่ดูด้วยไงคู่ที่ชอบแบบ
แก่
พอดีแกใหญ่มันไม่คู่หรอก
แต่ไม่ไม่เอาเท้า
ฉลาดนะว่า หนังจะกลัวด้วยนะ
ใหญ่อะเขาเคยเขาเคยแล้ว
เนี่ย รู้สึกที่ไหนมา
พอพอ
ตีแบตก็แกอยู่
ได้มาไม่มีค่าผมทิ้งแน่ จะบวชเลย
เออมันจะเอาไหมเนี่ยมันจะเอาไหมเนี่ยได้
ก็ผมบอกแล้วว่าผมเอา
เอาป่ะ
ผมว่าผมจะบวชผมจะบวชครับ
เฮ้ย ฉันบอกว่าขาไก่จะไปอยู่กับพี่หมู ปู่ไม่อยู่แล้วอ่ะ จะไปอยู่กับพี่หมู
ไม่อยู่แล้วมันไม่เหมือนพี่หมู ผมพี่หมูสร้างไว้
ไปไหมล่ะ
ที่มีกรงนกด้วย
ไม่ไป
ก็ไม่ไม่ไปผมไปอยู่แคมป์
สร้าง ถ้าแกไปเดี๋ยวฉันจะสร้างกรงนกให้
สร้างบ้านไม่มีกรงนก
จะสร้างให้
นี่มันเลี้ยงในโรง
ช่วยพาไปหน่อยใช่ไหม
โอ้ย
กุหลาบ เลี้ยงในโรงกุหลาบไม่ได้
พอพอพูดถึงนกอย่าเลี้ยงเลยใหญ่โอ้ยที่บ้านลูกสาวอ่ะหมดไปสามสี่หมื่นแล้วเนี่ย
ให้ยาใช่ไหม
มันเลี้ยงมานานแล้วพี่ มันเลี้ยงมานานแล้ว
เออ
แค่เลิฟเบิร์ดนะตัวลายดำตามขนมันอ่ะต้องลายเอ็กซเรย์ขึ้นกล้องมามัน
ผมอ่ะ
ความความข้างล่างไม่กันตีอ่ะ
ต้องเหงาเลยอ่ะ
ใช้ใช้น้ำยาพ่น
พอดีเขาย้ายมาก่อน
ไม่ไม่ต้องไปหาหมอก่อนแล้วเป็นโรคบิดมั่งลำไส้มั่ง
ก็คือมียา
มีนั่นแหละที่
แต่เขาลงบอกว่าทำไอ้ขวัญนกไอ้ขวัญด้วยใช่ไหม
ที่ วิธีน่ะวิธีน่ะ
ทำขวัญใช่ไหม
นอนไอ้นอนคืนละเท่าไหร่
สองวันผมไปนอนคืนละพันห้า
เออ
นอนไปสามคืน
นกเนี่ยนะ
นอนไปสามคืนคืนละพันห้า
จริง
นอนโรงพยาบาลคืนละพันห้า
โคตรแพงอ่ะ
หยอดยาเลย
ไม่นอนแล้วป้อนข้าวก็หมด
คือนกอยู่อาการแบบน่าเป็นห่วง
นอนบ้านกูก็ได้กูเก็บฟันเอง
ผมผมไม่ผมผมมันใช้ฟันแล้วก็ขาขาด
เนาะใหญ่ตอนหน้ามันนอนบ้านเราเก็บฟัน
ไม่ ผมว่านกตัวใหญ่มันจะกัดขาขา
เงินหนูมีกรงไหมโอ้
แล้วไง
ก็เลยต้อง
เลี้ยงนกแบบตลาดนกคอกอ่ะ
แทนที่บ้านเราได้
แต่ว่าซื้อมาตัวละหกร้อย
คือประมาณไหนอ่ะ
ภาษาคืนตาได้สามพัน
ประมาณนี้นะ เมตรหนึ่ง
โอ้โหแล้วเขาจะเอามาได้ยังไง
มาได้แต่งงานก็ไปอยู่
โอเค
เนี่ย
เอาพวกหมา ที่เมื่อกี้บอกลงนก
เดียว
ไม่ได้นกผมต้องคล้ายๆเหมือนอยู่ในบ้านเลย
ใส่นกได้ไง ก็บินไม่ออกเลย
ไม่นกใหญ่เขาเลี้ยงแบบตามธรรมชาติ
ต้องเหมือนอยู่ในบ้านต้องมีต้นไม้ครอบคลุม
โอ้นี่ไม่ได้แล้วที่บ้านใหญ่ไปดูใหญ่กว่านก
บ้าบอก
เช้าขึ้นมาต้องมาวัดอุณหภูมิอากาศก่อน
ถึงลูกพี่ใช่ไหม
เออว่าเราออกมาตากแดดได้ไหมแดดแรงเท่าไหร่
ใหญ่หนูจะบอกว่า หนูจะบอกว่ามันคุ้มนะถ้าเขา
ไม่คือเขาเราเข้าใจเขาเขาชอบของเขานะ
เขาเลี้ยงแล้วเขามีความสุข
แต่มันเหมือนมัน
มา อ๋อเดี๋ยวเรา มา นี่ไง ลงเลยพี่วัดพี่วัดลงเลย
มาพี่เอียดมา
จานลงเลยคนหนึ่ง
ก็
เขาบอกหนุ่มๆผมก็เลยไม่กล้า
รีบลงเลยเดี๋ยวทุ่มหนึ่ง
โอ้ย แกกับพี่นี้ เขาอายุสักอาดานาเขาเด็ก
เลยแย่เลย
ผมผมเลยไม่กล้าลุกหลานพี่ที่เออเราเด็ก
ๆหน้าเขาเด็กมาก
พี่รอก่อนพี่พี่พี่รอก่อน
เอาได้ครับ แฟนพี่อย่าบอกให้ผมลง
พี่ไม่มีใครตีด้วย
เด็กไปใช่ไหม
พี่หมูก็กลัวเฮียวัดอ่ะ
พี่
เอียดลงทำไมอะเอียดอะ
แถวนี้ไม่มีคนตีด้วย
เฮียหมูกับหมอรุ่นเดียวกัน
ได้
เฮียเอาเฮียก็ไม่เอา
พี่เดียวกันอยู่แล้วเจ็ดเจ็ดสิบกว่าที่สุดยอดแล้ว
นี่ไงนี่ไง
เก่งไปก็ไม่มีใครต้อนรับ ไม่เก่งก็ไม่เป็นใครต้อนรับ
เมื่อกี้พูดซะเยอะเชียร์ต้องมานั่งลบ